สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ นี่เรากำลังจะไปซื้อ เออ กำลังเพียงเลี้ยงหนังอยู่ตรงนี้
ขึ้นข้างหลังเร็วๆมันจะเปิดได้ปะ
ปิดประตู แกนน้อยก็ไปด้วยนะ อ้าวจากนั่งหลังแล้วครับ
ยายเข้าไป
เอาไหมดู
วันหน้ามาใหม่ด้วย หนูชอบนางเงือกเอ้า ให้หนู
โอ้ยแกนบอกไว้นี่แหละเดี๋ยวเราก็กลับมาบอกย่าไว้นี่แหละ บอกย่าเอาไว้นี่แหละ
ก็ต้องให้
เดี๋ยวเราก็กลับมาแล้ว
เราจะไปซื้อหน้าต่างที่ร้อยเอ็ดนะครับร้านคิงอลูมิเนียม ก็คุยกับช่างแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ
เอฟ ซี มายัง
ฮะ
เอฟ ซี มายัง
ยัง
เอฟ ซี จะมาทำไมล่ะลูก
ยายเฒ่าก็เป็นไข้ พาไปหาหมอแล้วมื้อเช้านี้กินยากินข้าวแล้วเรียบร้อย ได้บอกให้นอนเด้อหมอบอกให้นอนถ้าไม่หายก็ไปฉีดยาซ้ำนะครับ ใครอยู่ค่ายาว่าแพงพี่น้องน้ำบ้านเฮา ไปซื้อกระจกอันนี้คือ ของแม่บุตรดีเนาะ กระจกที่เราจะไปซื้อนะครับ เงินคุณแม่บุตรดีเอาไว้ให้ วันนี้เราจะได้มีโอกาสไปซื้อแล้ว
ไปทางนี้เหรอ
ใช่แล้วคิงอลูมิเนียมร้อยเอ็ดนะครับ
สวยมาก
อืมสวยเบิดละ
พ่อ
ฮะ
ยี่หนูเห็นวัดใหญ่เลย
ใช่เหรอ
ใช่
มาอยู่บ้านเป็นยังไงดีไหม
ดี
มาอยู่บ้านเป็นยังไงบ้าง
กลับมาอยู่กับย่าเท่าไหมล่ะ
ไม่
ฮะ
<coughs> ไปเรียนกรุงเทพนะ เนาะ
ถ้าดู
ฮะเออเอาเฮ็ดเฮ็ด เดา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  โอเค ขี้ดื้อมากเลยเด็กน้อย
อืม อืม
แล้วก็มีงบอีกส่วนหนึ่งที่ไว้ไว้จ้างสร้างมาก่ออิฐนะครับ ออกก่ออิฐใส่หน้าต่างรอบนี้นะครับ
เห็นแล้วเหรอ เห็นนมแล้วเหรอลูก
<coughs> รอบนี้ก็ถือว่าเป็น
แม่บอกว่าอะไร
สุดท้าย รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับเราหมดงบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่ บอกว่าอะไร แม่ บอกว่าอะไร
แม่บอกว่าหนูเห็นเจลนมเปรี้ยวแล้วเหรอลูก
ใช่
อ่าหมดงบแล้ว ค่าช่างหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับค่าหน้าต่างอีกนะครับ ของแม่บุตรี นะครับ เราก็จะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะ ช่วงนี้กำลังโลกนาเออโลกกาดำนา โรกาดำนานะครับ
และขี้
ขี้ใคร
ขี้ช้าง
ช้างอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นช้าง
โอ้
ขี้วัวหรือเปล่า
นากำลังเขียวอมนุ่มแล้วพี่น้อง
พ่อ
จ้า
ขี้วัวจริงด้วย
ขี้วัวจริงด้วย
แม่เห็นวัวไหม
ทงนากำลังเขียวเขียวย้อนหยังนี่เขียวย้อนหญ้าบ่
แม่เห็นวัวไหม
เห็นค่ะลูก
นี่ครับ
พ่อเห็นไหม
บรรยากาศเห็นแล้วลูกเห็นแล้ว
นั่นไง
บรรยากาศบ้านเรานะเนี่ยเห็นไหม
ขี้วัวจริงเนี่ย เนี่ย เหม็นเนี่ย
เอ้ย นี่คือเนาะ
ชีวัวอีกอันหนึ่ง ได้ไหม
นะครับอย่าลืมวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับ หกแปด ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่โรงเรียนบ้านแพง นะครับบัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับปะทะโตเกียวมิวสิกนะครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ศิลปินในค่ายสังกัดของโตเกียวมิวสิกนะครับ
ได้ไหม
อ่าศิลปินมากหน้าหลายตาจักผู้ใดสิมารับเชิญมื้อนั้นนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้รำตีไหน ปีนั้นได้รำตีใดบุนี่ รำก็บ่จบเรื่อง <coughs> เพราะว่าศิลปินรับเชิญเยอะมากนะครับ
แม่
เตยลายาวๆจนฮอดเจ็ดโมงเช้าพี่น้องครับ
เออรอเลยลูก
เราให้
อืม วันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของ ทีมงานของเรานะครับ ปีหน้าก็จะเป็นปีที่สี่สำหรับเรา สำหรับผมและน้องเบียร์ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่สี่กับการอยู่ของ กับการที่เราอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สรุปแล้วในปีนี้นะครับเราก็ได้บ้านหลังหนึ่ง ถึงแม้มันจะบ่เสร็จแต่ก็ได้นะครับ <coughs> ถ้าก็ได้ เอฟ ซี ได้พลัง น้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี น้องหญิงนะครับ นะครับ แล้วก็ ผู้ที่ บุกเบิกให้ลูกเต้าคุณแม่นักฮักน้องออร์แกนนะครับ <coughs> ถ้าไม่มีบุคลากรทุกท่าน เราก็บ่สามารถที่มาฮอดมื้อนี้ได้นะครับ <coughs> อาจจะเอ่ยนามไม่ถึง ไม่ทั่วถึงทุกท่านนะครับ แล้วก็มาลัยปิดฤดูกาลนะครับ เราก็จะทำป้ายไวนิลนะครับ เพราะว่า เงินเราใช้หมดกลับบ้านหมดแล้ว แต่ถ้าเป็นเงิน ถ้าผู้ใดอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ได้ครับช่วงนี้ นะครับ สุดท้ายแล้วก็เอามาใส่งานคือเก่า เนาะ ถ้าได้อีกปิดวงนี้นะครับ ใครอยากเซอร์ไพรส์เราก็จะเอามาฉาบ เออแล้วก็เอาไปซื้อหน้าต่างส่วนที่เหลือ นะครับ กับซื้อประตูส่วนที่เหลือ อ่า นะครับ แล้วก็จะฉาบ มันก็เกือบเสร็จเลยเด้น่ะ เนาะ แล้วก็เก็บเงินมาทำ ฝ้า ใส่กระเบื้อง ใส่ฝ้า ใส่ อ่า บัว ติดอันนั้นติดอันนี้ อ่า มันก็สิสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงร้านคิงอลูมิเนียมเราจะถ่ายคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรากำลังเดินทางเนาะ ประมาณแปดสิบกิโลนะครับ พอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพอได้สนับสนุนลูกเต้านะครับ พอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ